ม เอาขึ้นแล้วตบมือหน่อยดีใจเร็ว ตรงนี้มันอยู่ไกลไปลูกเดี๋ยวใกล้ดีกว่าเรา เอาแหละเราในระบอบประชาธิปไตย เราไม่ต้องการเหินแต่ในกัน ครับแต่ใน อยากจะ พูดกับเราใกล้ๆที่สำคัญที่สุดก่อนที่หนูกลับบ้านนะลูก เป็นความรู้สึกห่วงใยในทางที่ดีว่า พวกหนูต้องไปบอกพ่อบอกแม่ ว่าอย่านอนหลับทับสิทธิ์ที่สำคัญที่สุดลุงอะไรขึ้น เขาเอาเงินมาให้500ตอนนี้สมมติมีใครมาซื้อบอกพ่อ ถ้าจะรับรับได้แต่ไม่ต้องไปเลือกหรอกเพราะคนที่เขามาซื้อเสียงเนี่ย เขามาจ่ายเงินเนี่ยเขาทำงานไม่เป็นหรอกลูก แน่นอนจริงไหม ถ้าทำงานเป็นเนี่ยจะมาซื้อเสียงทำไมถูกไหมเพราะงั้นหนูใจได้ว่าลุงเนี่ย เคยดำรงตำแหน่งสมาชิกวุฒิสภาเคยดำรงตำแหน่งสมาชิกรัฐสภาเพราะฉะนั้นจึงเข้าใจเพราะงั้นถ้าเขามาซื้อ เขาบอกยังไงก็ตามหนูบอกพ่อบอกแม่ว่าอย่า คน เลือกไอ้ลูก เอาจับมือหน่อยเก่งไหมเอาเดี๋ยวก็จับต่อมาเดี๋ยวไม่ไปทำอีกมาเอาโอเคเอาแค่นี้ก่อน เนี่ย ท่านครับต้องขอบคุณคณะครูอาจารย์เนี่ยผมก็อยากจะเจอไอ้หนูอยู่แค่นี้ แล้วก็ให้พวกเราเห็นความสำคัญข้างหลังเรียนมอะไรลูกม.3 เข้าใจระบอบประชาธิปไตยไหมลูก
จะหลุดไหมวะเนี่ย
อำนาจแม่หนูไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งแต่เป็นของพ่อแม่หนูนะเป็นพี่เป็นน้องนะเพราะเวลาเลือกคนนี่ลูก
สวิตช์ไม่ได้ มันจะหลุดนะใช่หนึ่ง
ไอ้คน แล้วเอาเงินมาให้เนี่ยทำงานไม่เป็นหรอกถ้าทำเป็นไม่ต้องชาวบ้านเลือก หนูฟังเนี่ยโตแล้ว ตอนเวลาแถวบ้านเราเนี่ยอยู่ในป่าสงวนแห่งชาติ ปรากฏว่า มีคนมาร้อง ว่าถูกตำรวจจับดำเนินคดีข้อหาบุกรุกป่าสงวนเขามาร้องลุงทำให้ตำรวจสั่งไม่ฟ้องทุกเรื่อง ทั้ง เข้าใจ เพราะงั้นการทำหน้าที่อะไรก็ตามเราโตเราต้องฟังในอนาคตข้างหน้า มันเป็นหน้าที่ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ที่จะต้องเข้าไปแก้ในสิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นหน้าที่ตามกฎหมายสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมีองค์ประกอบอยู่3อย่างนะหนู 1. พิจารณากลั่นกรองกฎหมาย 2.
นำเรื่องเข้าที่ประชุมคณะกรรมาธิการควบคุมการบริหารราชการแผ่นดินสุดท้าย ในเมื่อชาวบ้านเดือดร้อนไม่ว่าเรื่องใดก็ตาม ไปร้องปั๊บเป็นหน้าที่ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสสนี่แหละจะต้องไปดำเนินการให้พวกเราเพื่อแก้ไขปัญหาแต่สส เพราะเขาไม่เข้าใจหรือไม่รู้เรื่องหรือแค่อยากจะเป็น อธิบายให้หนูฟังว่าอนาคตข้างหน้าถ้าหนูเห็นเบอร์นี้ และทำงานเป็นทำงานในสภามาแล้วเพราะงั้นถ้ามีอะไร บอกผอ.ก็ได้บอกครูก็ได้แล้วลุงจัดการให้ในทุกเรื่อง ท้ายนี้ไม่มีอะไรจะพูดแล้วอย่างดีที่สุดก็คือฝากไปบอกพ่อบอกแม่นะลูกว่าระบอบประชาธิปไตยลุงสันติภาพฝากให้เลือกเบอร์ ถ้าสมมติเราไม่พูดเลยอ่ะเบอร์อะไรลูก ทำไมเด็กเสียงดังกว่าเบอร์อะไรลูก ฝากพ่อฝากแม่แล้วรับรองได้ว่าลุงเป็นที่พึ่งได้ทุกเรื่องและไม่เคยละเลยเมื่อก่อนนะลุงไปถามพ่อถามแม่เรานะ ตายเจ็บเก็บส่งโรงฟรี มูลนิธิสันติภาพกู้ภัยสันติภาพทำให้ทุกเรื่อง ที่นี่ลุงก็มาเอาศพมาส่งเอาคนป่วยมาส่ง ร่วม30 ปีแล้วไม่เคยทิ้งกันเพราะงั้นถ้าอยากเห็นบ้านเมืองเปลี่ยนแปลงคนที่อยู่กับชาวบ้านคนที่อยู่กับประชาชนและไปทุกที่ระยะเวลา30 ปีไม่ผิดหวัง ไม่รู้จะฝากอะไรแล้ว
แอน
ท้ายนี้เอาละครับท้ายนี้
บอสลอง คุม จอตัวเนี้ยตัวถ่ายทอดอะให้มันแหนตามมุมแกหน่อย
การครับเดี๋ยวกลับบ้านถามลุงแค่นี้ไหมผมจะ ท้ายนี้ลูกนะ อันหนูฟัง ไม่รู้ว่าจะมอบให้ ท้ายนี้ต้องขอบคุณคณาจารย์ต้องขอบคุณหนูๆทั้งหลาย
แผนตามสะดวกเลย
ขออวยพรปีใหม่แล้วก็ขอให้หนูโชคดีเอาพนมมือขึ้นลูกนะ ต้องขอบคุณท่านผู้อำนวยการคณะครูอาจารย์ที่มาให้กำลังใจ นะครับ สิ่งที่ก่อให้เกิดต่อไปนี้ ขอพระบารมีแห่งองค์พระธาตุแช่แห้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราท่านเคารพบูชาจงดลบันดาลประทานพร3 ประการให้กับพวกเราทั้งหลายที่อยู่ตรงนี้พร้อมคณะครูอาจารย์พรประการแรกขอให้เราท่านทั้งหลายปราศจากโรคภัยปราศจากพยันตรายต่างๆไปให้ได้ พร้อมทั้งครอบครัวบริวารพรประการที่สองท่านใดที่ประกอบธุรกิจพ่อแม่เราประกอบธุรกิจเกี่ยวกับการเกษตรหรือเรื่องใดก็ตามก็ขอให้สมหวังในสิ่งไปผลทางการเกษตรในขณะเดียวกันถ้าหากตัวญาติพี่น้องลุงป้าน้าอารับราชการก็ขอให้มีความก้าวหน้าในชีวิตราชการที่พึงประสงค์สุดท้ายขอให้หนูทั้งหลายที่หนูอยากได้ตอนนี้อยากได้เกรด 4ใช่ไหมลูก อยากได้เกรด 4ใช่ไหมลูก อันขอให้ เวลาจะทำการบ้านหรือครูสอนอะไรก็ตาม ก็สอบออกได้เกรด 4กันทุกคน ขอให้สมหวังและมีเงินมีทองมีกินมีใช้ตลอดไปปี 2518 และตลอดไปหนูอยากได้เกรด เลือกเบอร์ ขอบคุณ ครับ เพื่อให้พรของท่านเป็นมงคลก่อนกลับบ้านนะลูก ขอให้พรทั้งสามประการ